ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การเคลื่อนไหวพื้นฐาน เรื่องเลียนแบบการเคลื่อนไหวค่ะ การเคลื่อนไหวพื้นฐาน ในชีวิตประจำวัน เราต้องเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น วิ่ง กระโดด หรือหยิบจับสิ่งของต่างๆ ค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบธรรมชาติ เป็นการเลียนแบบลักษณะของธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา โดยสมมุติว่าตนเองเป็นสิ่งเหล่านั้น แล้วทำท่าให้สมบทบาท เพื่อสื่อให้ผู้ชมเข้าใจตรงกันกับผู้แสดงค่ะ เช่น การเลียนแบบลมพัดต้นไม้ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนนะคะ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบกิริยาท่าทางของคนนะคะ เช่น การร้องเพลงหรือว่าขับรถค่ะ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบคนอาชีพต่างๆ เช่น พยาบาล ชาวนา หรือว่าตำรวจค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเลียนแบบคนวัยต่างๆ ค่ะ เช่น การเลียนแบบท่าเดินของคนแก่ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์มีหลายแบบนะคะ เช่น การกระโดด การวิ่ง การคลาน หรือว่าการเลื้อย ว่ายน้ำ บิน หรือว่าเดินนะคะ เรามาดูตัวอย่างดังนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าการเคลื่อนไหวของนกและผีเสื้อ เป็นการเคลื่อนไหวแบบใดคะ คำตอบคือการบินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่ากระต่ายและจิงโจ้มีการเคลื่อนไหวแบบใดคะ คำตอบคือการกระโดดค่ะ ต่อไปค่ะ ปลากับกุ้ง นักเรียนคิดว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรคะ คำตอบคือการว่ายค่ะ แล้วต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อว่า งูนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะคะ แล้วเจ้างูเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอย่างไรคะ การเลื้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อว่า เต่าค่ะ นักเรียนคิดว่าเต่ามีการเคลื่อนไหวอย่างไรคะ การคลานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แมวและสุนัข มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างไรคะ คำตอบก็คือ การเดินหรือว่าวิ่งนั่นเองค่ะ เราสามารถเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อแสดงท่าทางเลียนแบบสัตว์ต่างๆ ได้ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ และนี่คือการเลียนแบบท่ากบนะคะ และนี่คือการเลียนแบบท่าทางสุนัขค่ะ และนี่คือการเลียนแบบท่าปลาว่ายน้ำค่ะ และต่อไปค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสิ่งของต่างๆ สามารถทำได้ตามจินตนาการ เช่น การเลียนแบบทำท่าทางเป็นเก้าอี้ หรือการเลียนแบบท่าทางเป็นสะพานค่ะ นี่คือตัวอย่างการเลียนแบบท่าทางเป็นสะพานนะคะ ต่อไปค่ะ การแสดงประกอบเพลงที่เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็สัตว์นะคะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงทำให้รู้สึกสนุกสนาน เพลิดเพลิน เราสามารถสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ ให้เข้ากับบทเพลงได้ เช่น เพลงช้าง แสดงท่าทางเลียนแบบลักษณะของช้างนั่นเองค่ะ และนี่คือท่าทางการเลียนแบบลักษณะของช้างค่ะ สรุปบทเรียนสั้นๆนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทาง ช่วยฝึกจินตนาการ และใช้อวัยวะต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ